อุตลุดปุจฉาเฉลย เมื่อปีคริสตศักราช สองพันเอ็ด ลุยซาเอลเมโดวาวัย สิบเก้า ปี กับแฟนหนุ่มริชแลงเล่วัย ยี่สิบสอง ปีชาวอเมริกา ทั้งคู่ได้สร้างสถิติโลกการจูบนานที่สุดถึง สามสิบ ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที หรือคิดง่ายๆก็คือ หนึ่ง วัน หก ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีนั่นเอง งานนี้ใครที่คิดจะทำลายสถิติก็คงต้องคิดหนักแล้วล่ะค่ะ
แล้วเรายังคงอยู่กับอุตลุดฉุดฝันเกมนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่การแข่งขันระหว่างดีเจว่าใครจะมีสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
ระหว่างดีเจจาก Hot Wave ครับที่เขาท้าดีเจรุ่นพี่จาก อี เอฟ เอ็ม มาแข่งขันกีฬากันนะฮะผ่านกันไปหมดทั้งหมดแล้ว สาม ประเภทด้วยกัน
ครับผม
สรุปคะแนนตอนนี้นะฮะทางฝั่ง อี เอฟ เอ็ม ครับนำอยู่ สามต่อศูนย์ครับผม
เฮ้ยก็รอเขาตามมาอยู่อะ รอนานแล้วเนี่ย
แล้วก็พยายามเร่ง speed ตามอยู่
ครับผม
ซึ่งก็จริงๆอยากจะขยายเกมอีกสักห้าสิบหกเกมเนี่ยเราจะ
ถามหน่อยครับแข่งขันมาสามเกมในทีมนี้ครับสี่คนกลัวใครมากที่สุดฮะ
ตามจริงเนี่ยกลัวพี่อ้อมนะครับพี่อ้อมเนี่ย เรายังไม่เคยเห็นเขาเล่นนะครับแต่ว่าพลังปากเขาเนี่ยสุดยอดตั้งแต่เกมแรก
ครับ
เกมที่สาม
เอาละครับทั้งสองทีมพร้อมยังฮะ พร้อมแล้วนะครับมาพบกับเกมที่สี่ครับผมขอแนะนำหน่อยแล้วกันนะครับว่าสำหรับเกมนี้เนี่ย ต้อง <laughs> ต้องเอาคนที่มีปอดที่ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะ
อันนี้ไม่มีแต่ปอดแทน
<laughs> ก็ต้องมาดูกันแล้วกันครับว่าทั้งสองทีมนี้นะฮะปอดของใครจะแข็งแรงกว่ากันนะครับในเกมที่สี่ที่มีชื่อว่าดำน้ำอึดครับผม กติกาดำน้ำอึดนักกีฬาแต่ละคนต้องเรียกเวลาที่ตัวเองคิดว่าจะดำน้ำได้ในแต่ละครั้งเหมือนเรียกน้ำหนักในกีฬายกน้ำหนักแต่ละคนสามารถเรียกได้สองครั้งเริ่มต่ำสุดที่สามสิบวินาทีในแต่ละครั้งโดยผลัดกันเล่นใครที่ทำสถิติดำน้ำได้นานที่สุดถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลย เมื่อสักครู่นี้นะฮะทางฝั่ง Hot Wave ก็พลาดเพราะพี่เต้ยนะครับตอนนี้ยังมั่นใจในตัวพี่เต้ยเพื่อจะส่งพี่เต้ยลงมาอีก
แก้ตัวแก้ตัว
คืออยากล้างสบู่ที่อยู่บนหน้าตะเกีย
โอเคเหตุผลพอใช้ได้ ถามพี่อ้อมหน่อยแล้วกันครับกลัวพี่เต้ยไหมฮะ
กลัวสังขารตัวเองมากกว่า
นี่ครับแต่แต่จริงแล้วทางเราประชุมแล้วนะฮะว่าไงอ้อมไม่ต้องกลัว
เพราะ
เพราะเราจะกดหัว
เอาชั่วดีกว่าแปะ
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะทั้งสองทีมเชิญทางกรรมการทางนี้เลยฮะกรรมการครับฝั่งไหนจะได้เริ่มได้ก่อนครับ
ฝั่งนี้ครับ
Hot Wave นะฮะทำเวลาทั้งหมดกี่วิครับ
หนึ่งนาทีสิบวิครับ
แล้วทาง อี เอฟ เอ็ม ล่ะครับ
สี่สิบวิครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราสี่สิบวิแล้วเราทำตามได้เรามีสิทธิ์เล่นรอบต่อไปแต่ถ้ามันนาทีสิบวิแล้วมันทำไม่ได้จบเลยค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ฮะ ทางฝั่ง Hot Wave ครับหนึ่งนาทีกับอีกสิบวิพี่เต้ยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วยกมือเลยนะฮะฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการนะครับผม
โอ้โหนะครับความเงียบเข้ามาเยือน
มันนิ่งเลย
หยิบเลย
ผ่านไปแล้วยี่สิบวิครับ สี่สิบวิครับ
มันน่ากลัวมากมันเอาชีวิตเขาแลกเพื่อคะแนนของมัน
ห้าสิบวิแล้วนะครับพี่เต้ยยัง
อยากยอมแพ้มากเลยน่ากลัว
หกสิบวินาทีหนึ่งนาทีผ่านไปแล้วครับ หนึ่งนาทีสิบวิครับ
พอแล้วครับโอ้
ได้แล้วฮะโอ้โหยังโชว์ลีลาพริ้ว
เป็นไงครับพี่อ้อมครับ
ยอมแพ้เลยได้ปะ
ตอนนี้ครับไปดูฝั่งของว่านมาหนึ่งครับฝั่ง อี เอฟ เอ็ม นะครับพี่อ้อมนะเก่งประมาณสี่สิบวินาทีครับ
สี่สิบวิยังหนาว
สี่สิบวิได้
เออไม่ต้องถามว่าแล้วเล่นๆไปเลยไปจะตายอยู่แล้ว
สิบวิครับ
ใจพี่อ้อมเนี่ยเป็นสมาธิ ฝึกนั่งอยู่ประจำเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทำได้
สามสิบวิผ่านไปแล้วครับ และก็สี่สิบวิครับ ถือว่าทางฝั่ง อี เอฟ เอ็ม ทำได้เช่นกันนะ เอาละครับสำหรับรอบที่สองนี้นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงกติกากันเล็กน้อยครับทางพี่อ้อมเนี่ยนะฮะเขาท้ามาทางฝั่ง Hotwave ว่าแข่งพร้อมกันเลยไหม
โอเคครับจัดไปจัดไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวทั้งสองทีมจะทำการแข่งขันดำน้ำพร้อมกันนะครับแล้วใครที่เอาหัวโผล่ขึ้นมาก่อนถือว่าเป็นผู้แพ้ไปเลยนะฮะโอเคไหมครับพี่อ้อมครับ
มีอะไรกดพี่ไว้เลยนะ
ครับ
ครับผม
ดูท่าพี่อ้อมก่อนนะครับท่านี้ครับหลับในกระมังซักผ้าประจำ
ซักผ้าอยู่บ้านนี่
หลับอยู่ชั่วโมงกว่าผมว่าทำได้นะสู้ๆนะครับ
ไม่มีปัญหา
สุนิสาสู้
แล้วไปเลยฮะ อ่า เอาแล้วนะครับดีเจทั้งสองคลื่นพร้อมแล้วนะครับฟังเสียงนกหวีดจากกรรมการแล้วกันครับทุกคนต้องเงียบนะฮะ เชิญครับกรรมการ แล้วก็ยี่สิบวิครับ
ต้องบอกเลยว่าพี่อ้อมเป็นหัวหน้าแก๊งลูกแก้วนะฮะเป็นศิลปินเก่านะฮะปอดแข็งแรงฮะปอดแข็งแรง
สามสิบวิ
เขาเป็นเนื้อคู่กันครับเขามาด้วยกันเขาก็ไปด้วยกันนะครับ
ห้าสิบวิไปแล้วครับ
อยากจะบอกเขาทั้งคู่ว่าหลับให้สบายไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลัง
หนึ่งนาทีกับอีกสิบวิครับ
หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ
หนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบวิครับผม เขาแกล้งเราเลย ขอถามเดียวพี่อ้อมที่ตอนแรกเราทำแค่สี่สิบวิเพราะว่าต่อให้หรือเปล่าฮะ
เปล่าค่ะกูไม่ไหวจริง
แล้วทำไมรอบสองทำได้หนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบวิเลยฮะ
ๆก็มันนัดสุดท้ายอะค่ะ
แสดงว่าเขายังมีเรื่องสุดท้ายนะฮะ
ตอนที่เต้ยเริ่มบุ๋งบุ๋งอ้อมก็เริ่มขาสั่นอะ แต่อ้อมได้ยินเสียงบุ๋งแล้วมันได้ยินเสียงกึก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 ว่าเต้ยมันเริ่มกึกกึกเคาะเคาะเคาะแปลว่าเขาเริ่มไม่ไหวเพราะฉะนั้นถ้าเราใจเย็นมันอาจจะนิ่งกว่า
พี่เต้ย
ครับ
ทำไมนะฮะที่ถามมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ได้แค่นั้นแหละ
ยังเหลือเกมครับยังเหลือเกมเราไม่กลัวเราไม่หัวหดอยู่แล้วเหลือเกมเฮ้ยเหลือเกมให้พวกเรา
และตอนนี้นะครับทาง อี เอฟ เอ็ม เนี่ยนำโด่งไปถึง สี่ต่อศูนย์ แล้วครับ สุดยอดมากเลยครับ
ห่างไปอีกแต้มแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเกมสุดท้ายเนี่ยนะครับทางฝั่ง Hot Wave จะสามารถทำแต้มได้สักแต้มหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูเกมสุดท้ายกันนะครับตอนนี้ผมมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้ได้ดูกันครับผม
ซึ่งถ่านไฟฉายสองก้อนเนี่ยทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเลยนะครับไปชมกันในช่วง WhatsApp ครับ
และช่วงหน้ามาติดตามการแข่งขันกระโดดเชือกหมู่ระหว่างทีม อี เอฟ เอ็ม และทีม Hot Wave ใครจะสามารถกระโดดได้มากครั้งกว่ากันนั้นต้องลุ้นกันต่อในช่วงหน้าเลยครับ
โอ้ครับกางเกงจะหลุดครับ ภาพสังสรรค์ครับเร็วนาทีทองมากครับภาพสังสรรค์ครับ
รวมพลังสร้างสรรค์จริงจัง